รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาหารแต่ละจานมันก็มีพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถใส่ตัวตนของเราลงไปได้
ซึ่งมันก็คือรสมือที่แตกต่างกันไปรสใครก็รสมันเนาะ
จะว่าไปครัวก็เป็นเหมือนเวที
ผมว่าไหนๆจะโชว์ทั้งทีแล้วเนี่ยไปให้สุดเลยดีกว่าครับ
เข้าปีที่ 16 แล้วครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยครับครัวที่บ้านของเราทุกคนนี่แหละครับและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16 สวัสดีทุกท่านครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16.
แรงบันดาลใจของเมนูนี้นะครับเราอยากทำพาสต้าในสไตล์ซอสรากูนะครับก็คือเป็นซอสเนื้อสัตว์โดยเรานำรสชาติของแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับปรับให้ง่ายขึ้นโดยใช้ไก่ย่างแทนนะครับไปซื้อไก่ย่างข้างบ้านก็ได้นะครับเลาะหนังออกฉีกเป็นเส้นเล็กๆเพื่อให้เป็นพาสต้าแกงเผ็ดไก่ฉีกครับ เส้นที่เราเลือกใช้วันนี้นะครับเป็นเนเต้ริกาเต้เบอร์ 87 นะครับลักษณะของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนเส้นเพนเน่แต่เล็กลงมานิดหนึ่งนะครับก็เหมาะกับซอสทุกลักษณะเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะต้มเส้นให้ได้ระดับ al dente นะครับใช้เวลาอยู่ที่ 8 นาทีนะครับใน 8 นาทีนี้เราก็จะมาทำตัวซอสกันเลยครับไก่นะครับวันนี้คนใช้เป็นไก่ย่างซื้อสำเร็จรูปมาเลยครับไม่ต้องมาย่างเองนะครับเลาะหนังออกแล้วก็ฉีกเป็นแบบเส้นๆแบบนี้นะครับประหยัดเวลาแล้วเขาก็จะมีกลิ่นแบบ smoke กลิ่นลมควันหอมกลิ่นย่างด้วยนะครับตั้งกระทะครับผมน้ำมันนะครับเราใส่พริกแกงลงไปครับในขั้นตอนของการผัดพริกแกงนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีโอกาสที่พริกแกงของเราจะไหม้นะครับผัดแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็ดูดน้ำมันไปละพอเขาเริ่มดูดน้ำมันนะครับเราใส่ของเหลวให้เขาเพิ่มนิดนึงใส่กะทิแต่ยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่น้อยๆก่อนครับ เราจะผัดกะทิให้หอมก่อนนะครับแต่ยังไม่ต้องใส่ลงไปหมดนะครับใส่ไก่ของเรานะครับที่เราฉีกเอาไว้ ใส่กะทิที่เหลือนะครับอันเนี้ยพลล้อเลียนมาจากรสชาติของแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับดังนั้นก็อยากให้เขามีสับปะรดนิดหนึ่งสับปะรดส่วนนี้เราใส่ลงไปเพื่อที่ว่าน้ำสับปะรดเขาก็จะได้ค่อยๆคลายน้ำออกมาด้วยนะครับอ่ะตามด้วยมะเขือพวงนะครับ เราจะเคี่ยวเขาหน่อยนะครับดังนั้นพลจะใส่น้ำต้มเส้นลงไปเพิ่มทีละน้อยนะครับเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับให้เขาละอุไปเรื่อยๆชิมรสครับพริกแกงสำเร็จรูปส่วนมากเนี่ยเขาจะมีใส่เกลือมาด้วยนะครับดังนั้นต้องระวังครับ พลจะตัดรสด้วยรสหวานเล็กน้อยครับ เส้นพาสต้าของเราได้แล้วนะครับนำออกจากความร้อนได้เลยเดี๋ยวเราสะเด็ดน้ำครับสูตรนี้พลทำใหญ่นิดนึงนะครับเนื้อไก่ย่างที่เราฉีกมาเนี่ยครับได้ประมาณ200กรัมนะครับแล้วก็เราใช้พริกแกงอยู่ประมาณครึ่งขีดนะครับ50กรัมดังนั้นเนี่ยสูตรนี้เสิร์ฟได้3ที่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับเส้นพาสต้าคุณภาพจากอิตาลีนะครับในรสชาติแบบไทยๆกับพาสต้าแกงเผ็ดไก่ฉีกครับ
ช่วงหน้ากลับมาทำเมนูห่อหมกในรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างไปจากเดิมแต่ความหอมของพริกแกงยังคงเต็มเปี่ยมกับเมนูห่อหมกทาโกยากิ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16 พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่ผลิตภัณฑ์ตราเครสโบธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
วันนี้หยิบเอาเตาทาโกยากิมาเล่นสนุกนะครับก็จะมาทำห่อหมกที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักน่ารักกันยิ่งได้พริกแกงอร่อยๆของแม่พลอยแล้วบอกเลยว่าต้องลองครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวกะทินะครับมาละลายกับตัวแป้งอเนกประสงค์ก่อนนะครับคนให้เข้ากันสำหรับกะทิพาสเจอไรส์ชาวเกาะเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการหากะทิสดมาใช้ข้อดีมากมายเลยนะครับกลิ่นรสชาติหอมหวานใครที่ทำอาหารไม่บ่อยนะครับหรือว่าอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะครับมีกะทิพาสเจอไรส์เอาไว้เนี่ยได้รสชาติเหมือนกะทิสดๆเลยแถมเก็บรักษาได้นานด้วยเพราะว่าผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์มาแล้วเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะตอกไข่ไก่ลงไป2ฟองนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาตัวเนื้อปลากายขูดนะครับใส่ลงไป สูตรนี้นะครับถ้าเราไม่สะดวกใช้เนื้อปลากายนะครับสามารถข้ามได้เลย เพียงแต่ว่าตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะไม่มีความหนึบเหมือนห่อหมกหรือว่าทอดมันลำดับถัดมานะครับเราก็จะเพิ่มกลิ่นหอมๆนะครับของพริกแกงใช้พริกแกงแดงของแม่พลอยนะครับเขามีพริกแกงให้เลือกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกแกงป่าพริกแกงมัสมั่นแกงเผ็ดเป็ดย่างเขียวหวานนะครับกลิ่นหอมรสชาติอร่อยไม่มีวัตถุกันเสียไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีนะครับอยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบสุญญากาศแบบนี้นะครับทำให้เราเก็บรักษาได้นาน1ซอง50 กรัมนะครับก็เหมาะกับการทำอาหาร1มื้อพอดีพอดีเลยส่วนวันนี้นั้นเราใช้เพียงแค่ประมาณครึ่งซองนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นทาโกยากิกันไม่ได้ทำเยอะเดี๋ยวเราคนให้ตัวพริกแกงกับเนื้อปลากายเนี่ยกระจายตัวทั่วๆดีก่อนนะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ถ้าเราอยากจะเทสรสชาติก่อนนะครับอาจจะแบ่งตักบางส่วนแล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟเพื่อชิมดูก่อนจะได้ปรับได้ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลงมือทำทาโกยากิกัน ผมใช้เป็นเตาทาโกยากินะครับเดี๋ยวจะตั้งไฟไว้ก่อน ร้อนดีแล้วเราก็จะนำน้ำมันนะครับมาทาเคลือบแล้วเราค่อยหยอดตัวห่อหมกของเราลงไปกัน เตาร้อนได้ที่นะครับเราก็จะหยอดตัวส่วนผสมห่อหมกทาโกยากิของเราใส่ลงไปในเตาได้เลย โอเคตอนนี้ส่วนผสมของเราเริ่มเซตตัวบางส่วนนะครับเราดูจากขอบได้นะครับจะเห็นว่ามันเริ่มแห้งขึ้นมาอันนี้ผมใช้เป็นหนวดปลาหมึกนะครับใส่ลงไป ระหว่างนี้เราก็จะพลิกมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะเติมส่วนผสมห่อหมกของเราลงไปอีกถ้ามันล้นออกมานิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเอาไม้เขี่ยกลับเข้าไปก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะคอยพลิกไปพลิกมานะครับให้มันสีสวยๆสุกทุกด้านนะครับตอนนี้ห่อหมกทาโกยากิของเราก็สุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัดลงจานแล้วก็ไปเสิร์ฟกัน ตอนนี้ผมก็จะรีบมาทำตัวกะทิสำหรับราดหน้านะครับแล้วก็จะละลายแป้งข้าวโพดก่อนปรุงรสชาติด้วยเกลือก็จะคนให้แป้งข้าวโพดละลายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยตั้งไฟ โอเคครับเราก็ลองดูความเข้มข้นนะครับว่าอยากได้เนื้อกะทิราดหน้าข้นประมาณไหนนะครับงั้นผมก็จะเอากะทินะครับมาราดด้านบนแทนที่จะเป็นมายองเนสเป็นซอสทาโกยากิเราก็ใช้อันนี้แทน เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ใครที่ไม่สะดวกใช้เตาทาโกยากิก็สามารถนำไปจี่บนกระทะได้นะครับเสร็จแล้วก็มาหั่นให้เป็นทรงทางที่ต้องการ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16 พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16
สนับสนุนรายการโดย
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ
ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
พลเชื่อว่าคนในวัยพลหลายๆคนนะครับต้องรู้จักไก่อบภูเขาไฟอย่างแน่นอนนะครับเป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากวันนี้เราจะมาทำโชว์ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ดูกันครับปรับ adapt นิดนึงให้ง่ายนะครับเราจะไม่ใช้ไก่ทั้งตัวเราจะใช้เป็นน่องไก่กับน่องไก่ภูเขาไฟครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหมักไก่กันแบบง่ายๆใช้เวลาไม่นานนะครับน้ำมันมะกอกนะครับแล้วเราก็จะมี garlic powder นะครับนัวมากครับทำจากกระเทียมคุณภาพของ McCormick นะครับเราใช้ประมาณสัก1ช้อนชานะครับ smoked paprika นะครับก็จะมีความหอมกลิ่นของลมควันด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเราชอบสีจัดๆก็สัก2ช้อนชานะครับ barbecue sauce เป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ในวันนี้ barbecue sauce ของ McCormick เนี่ยครับใครชอบหวานนะครับก็ brown sugar อันนี้ chili pepper นะครับก็จะเผ็ดขึ้นมานิดนึงและอันนี้ก็จะเป็นตัว Vintage Smokehouse นะครับก็เน้นกลิ่นลมควันเอาจริงๆสำหรับพลนะพลชอบทุกตัวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้วันนี้พลเน้นไปทางหวานและกันขอเลือกเป็นตัว brown sugar นะครับเราจะใส่ไป2จังหวะนะครับจังหวะนี้จะอยู่กับเครื่องหมักไก่เราก็ใส่ลงไปก่อนประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะครับวันนี้เราจะหมักไก่กันแบบรวดเร็วรวดเร็วแล้วก็ไปทำให้สุกอย่างง่ายๆในเตา deep fryer นะครับก็คือเหมือนหม้อทอดลมร้อนอ่ะอันนี้ผสมกันไก่อบภูเขาไฟที่พลเคยทานตอนเด็กๆนะครับเขาจะใช้ไก่ตัวเล็กทั้งตัววันนี้พลใช้เป็นน่องอย่างเดียวรวมๆน้ำหนักนะครับก็อยู่ที่ประมาณ700กรัม750กรัมประมาณนี้นะครับเพราะเราใช้น่องใหญ่นิดนึงถ้าเกิดใครใช้น่องเล็กก็สัก5น่องวันนี้น่องของพลใหญ่ใช้4น่องนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะลูดหนังเขาลงมาส่วนที่ติดๆนะครับเราก็ช่วยนิดนึงมีดนะครับสไลด์สไลด์ลงมาแล้วก็ลอกเลื่อนหนังลงมานะครับแบบนี้ไม่ให้หนังขาดนะครับเสร็จแล้วนะครับเราบ้างเนื้อไปเลยครับ ถาดอบที่เราวางชิ้นไก่ได้สบายๆ4ชิ้นนะครับทาซอสเข้าไปครับเนี่ยครับสาเหตุที่เราบั้งเนื้อเขาเพราะว่าเราจะให้ซอสเนี่ยซึมเข้าไปได้แบบเยอะๆถึงข้างในนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยลูดหนังนะครับลูดกลับลงมาแทนที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ลูดหนังเขาลงใช่ไหมครับรสชาติมันก็จะอยู่แต่เพียงแต่ด้านนอกอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะทำให้เคลือบไปทั่วๆชิ้นนะครับ จุดประสงค์ของเรานะครับเราต้องการทำให้เขาสุกอย่างรวดเร็วนะครับใครมีหม้อทอดลมร้อนใช้ได้ครับซึ่งวันนี้พลจะใช้เป็นเตาอบโปรแกรม Air Fryer นะครับเวลาในการอบขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นไก่นะครับเราจะคุมหน้าไว้ก่อนครับเราจะใช้เวลาทั้งหมด30 นาทีนะครับ15 นาทีแรกเราจะปิดหน้าเขาแบบนี้ครับพอครบปุ๊บแกะฟอยล์ออกทุก5 นาทีนะครับเราค่อยๆพลิกด้านไปเรื่อยๆให้สีเขาเสมอเท่ากันดีแล้วก็เช็คนะครับถ้าสุกแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับ ไก่ของเราสุกดีแล้วครับผมนี่นะฮะเราจะนำออกมาพักนะครับแล้วเขาก็จะมีไขมันออกมาตรงเนี้ยมันจะมี flavor มันจะมีรสชาติอยู่นะครับเทลงไปในกระทะเลยครับแบบนี้ตรงที่มันเกรียมๆไม่ไหม้ติดถาดเราไม่ต้องไปเขี่ยมันลงไปนะครับตั้งไฟให้ร้อนนะครับน้ำซอสตรงนี้นะครับที่ไหลออกมาจากไก่เนี่ยเขาก็จะมีรสชาติของผงกระเทียมปาปริก้ารวมถึง barbecue sauce brown sugar ที่เราใช้ในวันนี้นะฮะไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะครับผมเอาละครับใช้ได้แล้วครับผักอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบทานเคียงกันนะครับใส่ลงในกระทะร้อนนะครับวันนี้พลใช้เป็นกลมๆใครไม่มีเนี่ยใช้เป็นเหมือนกระทะ cast iron นะครับกระทะเหล็กหล่อได้หมดเลยนะครับไก่ของเราเนี่ยนะครับแต่ละชิ้นซอสลงไปเพิ่มครับ เพื่อรักษาความร้อนนะครับก่อนที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยเราเผากระทะอีกรอบหนึ่งครับเอาละครับจานของเราระวังนะครับต้องใช้ถุงมือนะครับจริงๆแล้วเราอยากเสิร์ฟอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จบเลยแต่ถ้าเกิดใครต้องการความสนุกนะครับเพื่อนๆลองใช้เหล้านะครับจะเป็นบารันดีก็ได้นะครับหรือเหล้าอะไรก็ได้ที่ดีกรีเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงเด็กๆทานได้นะครับเพราะการที่เรา burn เนี่ยก็ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยเขาก็จะหายไปหมดแล้วครับสำหรับบางคนนะครับที่ที่บ้านไม่มีเหล้าไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะครับเพราะว่าต่อให้เราไม่จุดก็อร่อยอยู่ดีครับและนี่ก็คือเมนูที่พล adapt จากความทรงจำในวัยเด็กนะครับน่องไก่ภูเขาไฟครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16 พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter 16.
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป หนังสือแคนดี้แมน หนังสืออิตาดากิมัส
น้ำตาลลินสวีทครีเอชั่น funnel cake เป็นเหมือนกับเค้กทอดนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอกับเค้กตัวนี้ตามสวนสนุกตามงานแฟร์ในเมืองนอกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันนอกจากนั้นพลก็มีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆนักอบขนมไม่ว่าจะเป็นมือโปรหรือมือใหม่ได้รู้จักกันนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเสมือนเพื่อนรู้ใจในทุกการอบ Baking Buddy ครับ เจ้า funnel cake นะครับปกติแล้วเนี่ยเขาก็โรยแบบ icing ง่ายๆรับประทานกันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้พิเศษมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีท็อปปิ้งใช่ไหมครับวันนี้พอดีพลได้สตรอเบอรี่มานะครับอยากจะเอามาหมักกับน้ำตาลแบบง่ายๆง่ายแค่ไหนไปดูกันครับเราหั่นสตรอเบอรี่ของเรานะครับที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วครับหั่นครึ่งครับผมสิ่งที่เราจะทำนะครับเป็นเทคนิคการหมักกับน้ำตาลแบบง่ายๆโดยไม่ต้องผ่านความร้อนอะไรเลยนะครับตัวน้ำจากสตรอเบอรี่เนี่ยครับเขาจะออกมาผสมผสานกับน้ำตาลให้เป็นเหมือนซอสไปเองนะครับเราก็จะโรยน้ำตาลลงไปให้ทั่วๆนะครับพลใช้อยู่ที่ประมาณ40 กรัมครับผมซึ่งวันนี้นะครับพลก็ใช้น้ำตาลจาก Lin Sweet Creation นะครับตัวนี้อยู่คู่กับครัวพลมานานๆนะครับเป็นน้ำตาลเบเกอรี่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วครับเวลาคนทำเบเกอรี่เนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำตาลอะไรก็ใช้ได้นะครับเราต้องใช้น้ำตาลที่มีความละเอียดตัวนี้ไม่มีสารฟอกขาวนะครับแต่ผ่านขั้นตอนการกรองเนี่ยหลายครั้งนะครับนอกจากนั้นก็ผลิตจากอ้อยสายพันธุ์ดีนะครับเวลาที่เรานำมาตีกับเนยเนี่ยในการทำบัตเตอร์ครีมเขาก็จะขึ้นตัวได้ดีนะครับหรือว่าเอาไปเคี่ยวเป็นคาราเมลเนี่ยครับก็จะละลายได้ง่ายกว่าน้ำตาลที่เกล็ดใหญ่ๆนะครับเอาละตัดรสด้วยน้ำมะนาวเลมอนเล็กน้อยนะครับเนี่ยฮะแล้วเราก็คลุกเคล้านะครับเห็นไหมครับว่าคนแค่นิดเดียวนะครับน้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วครับเราจะพักไว้นะครับประมาณ 20-30 นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้ำจากผลไม้ก็จะออกมาเพิ่มนะครับแล้วเราก็จะมีสตรอเบอรี่เชื่อมแบบง่ายๆที่ไม่ต้องผ่านความร้อนเลยครับรสชาติของเขายังสดชื่น original มากทีเดียวครับสำหรับเจ้าตัว funnel cake นะครับส่วนประกอบหลักๆเนี่ยก็คือแป้งสาลีนะครับมีผงฟูมีเกลือครับและความหวานจาก Lin Sweet Creation นะครับน้ำตาลเบเกอรี่ตัวเดิมเลยพลใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับเค้กตัวนี้เขาจะเป็นเค้กในลักษณะที่เราเรียกว่า Quick Bread นะครับ Quick Bread เนี่ยก็จะเป็นพวกแพนเค้กเป็นพวกมัฟฟินนะครับเป็นพวกสโกนขั้นตอนในการผสมเนี่ยครับเราจะไม่ผสมแบบ over mix มากเกินไปนะครับมันจะทำให้เนื้อสัมผัสเหนียวนะครับดังนั้นเราจะเริ่มจากการผสมของแห้งทั้งหมดก่อนนะครับคนให้เข้ากันดีแล้วนะครับเราแหวกนิดหนึ่งให้ตรงกลางเป็นหลุมนะครับแบบนี้เราก็จะใส่นมสดลงตรงกลางนะฮะวานิลานิดนึงไข่ไก่ครับผมเราตีเขานิดนึงส่วนประกอบของเหลวอยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมครับเราค่อยๆคนออกครับเอาของแห้งเข้ามาตรงกลางนะครับ เอาละครับเราคนนะครับให้เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยครับค่อนข้างเนียนแบบนี้นะครับยังมีเกล็ดเล็กๆอยู่บ้างเวลาที่เรายกขึ้นมาแล้วเราหยอดเนี่ยครับเขาต้องไหลเป็นเส้นได้นะครับถ้าเผื่อสมมติไหลเป็นเส้นไม่ได้แปลว่าหนาเกินไปนะครับถ้าเผื่อหนาเกินไปเราใส่น้ำเปล่าหรือใส่นมเพิ่มได้ครับ funnel cake นะครับความหมายของเขาหมายถึงกรวยก็คือกรวยกรอกน้ำเนี่ยแหละครับเวลาที่เขาทำใช่ไหมครับเขาก็จะเอาตัว batter เนี่ยครับตัวแป้งใส่ในกรวยใช่ไหมครับแล้วเอานิ้วอุดแล้วก็ปล่อยทีนี้กรวยของแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันพลมีทางเลือกที่พลชอบมากกว่านะครับพลจะชอบเอาใส่ถ้วยตวงแล้วก็หยอดลงไปมันจะได้เส้นที่ไม่ได้หนาเท่ากันตลอดใหญ่บ้างเล็กบ้างซึ่งพลว่ามีเสน่ห์ดีครับขนาดของหม้อหรือกระทะของเราเนี่ยครับเป็นตัวกำหนดขนาดของ funnel cake นั่นเองนะครับเวลาที่เราทอดเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมัน สูงๆนะครับประมาณแค่นิ้วนิ้วครึ่งก็อยู่ละเราก็ทอดให้เขาพอแบบเซ็ตตัวเนี่ยครับจิ้มๆแล้วเรารู้สึกแล้วว่าเขาพลิกด้านได้เราก็พลิกด้านทอดให้กรอบดีรู้ได้ไงว่ากรอบก็คือสังเกตจากฟองน้ำมันนะครับเวลาที่ส่วนผสมเนี่ยใส่ลงไปในน้ำมันตอนแรกเนี่ยฟองน้ำมันมันจะเยอะมากทีเดียวหลังจากที่เราทอดไปสักครู่เขาจะนิ่งขึ้นนะครับเราใช้อุณหภูมิอยู่ที่170นะครับพอสีเขาสวยแล้วนะครับสะเด็ดน้ำมันเราทอดฟันเนอร์เค้กเสร็จเรียบร้อยนะครับลองกลับมาดูสตรอเบอรี่ที่เราหมักกับน้ำตาลไว้ครับว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างครับซอสของเขานะครับก็คือน้ำที่ออกมาจากผลไม้ละลายไปกับน้ำตาลนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยรสชาติของเขาจะสดชื่นมากกว่าซอสที่เราเอาไปตั้งไฟนะครับเนื่องจากว่าความสดของเขาเนี่ยจะทำให้อายุไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นดังนั้นเพื่อนๆทำแค่พอรับประทานก็พอนะครับแล้ววันนี้นะครับพลก็มีอีกหนึ่ง Product ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันเวลาที่เราจะโรยไอซิ่งเนี่ยบางทีเขาจะละลายได้ง่ายลองเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจาก Lin Sweet Creation นะครับ Donut Snow Powder นะครับ
คุณสมบัติของเขานะครับเราสามารถใช้โรยตกแต่งบนผลไม้สดได้แม้ว่ามีความชื้นก็ไม่ละลายและนอกจากนั้นขนมที่เพิ่งออกจากเตาอบใหม่ๆก็ยังสามารถใช้โรยได้ทันทีเมนูอุ่นร้อนก็โรยได้ทันทีเช่นเดียวกันความสวยงามยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนไปครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับฟันเนอร์เค้กของเราครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่แบบอยากจะดูซ้ำหลายๆรอบนะครับอยากจะบันทึกเก็บไว้นี่เลยครับแอปพลิเคชันจาก Lin Sweet Creation Baking Buddy นะครับ Baking Buddy คือแอปสำหรับกลุ่มคนทำเบเกอรี่ของคนไทยแอปแรกเลยครับเราสามารถสร้างโปรไฟล์นะครับแล้วก็บันทึกสูตรของเราเก็บเอาไว้มีโปรแกรมช่วยคำนวณกำไรต้นทุนช่วยทำ list ในการซื้อวัตถุดิบช่วยค้นหาสูตรจากเชฟขนมหวานเก่งๆอย่างพลก็มีนะครับแนะนำนะครับว่ารีบเข้าไปโหลดเพื่อลองใช้กันเลยครับหาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ